โอ้ยถีบหน้าลูกนี้ เตะลูกนี้กระดอนเลยครับ โอ้บาทาลูกพักถีบไปเต็มๆนี่แหละครับสมกับเป็นเต็งหนึ่งมวยปูนเสือตัวที่สิบสี่ สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับเป็นมวยรอบรองชนะเลิศมวยปูนเสือตัวที่สิบสี่ครับ อาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดดูดิครับแม่ชกกันแบบมันจริงๆใครดีใครอยู่เลยครับแพ้นี่ก็ไป ชิงที่สามชนะไปชิงชนะเลิศครับกางเกงสีแดงสกุลชัยเล็กดับแป๋งนครบาลจอมฝีมือแหมมีตัวสูงใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันจากอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์วันนั้นพบกับลมหวนศิษย์ลมหนาวนักชกจากจังหวัดระยองครับอำเภอบ้านฉางนี่ครับเดินเข้ามาโอ้โหแลกกันนัวเลยครับโอ้ยสกุลชัยเล็กนั้นเป็นมวยขวาเป็นมวยขวาทั้งคู่เป็นมวยไฟเตอร์มวยฝีมือต่างฝ่ายต่างนี่มาหาจังหวะปะทะเลยครับถ้าเล่นวงในนี่สกุลชัยเล็กนี่แกสูงยาวเข่าดีจับจะปล้ำครับขณะที่ลมหวนก็อืมเอาแต่เข้ามาแล้วก็ขวางหักคอลงไปอ่าพี่เลี้ยงนี่ต่างฝ่ายต่างอืมหาจังหวะเรียกว่าเฮ เฮได้ทุกขณะเลยครับดูดิครับแม่จะเล่นวงในปล้ำวงในหมุนแล้วก็ตีสับตีแม่ลมหวนแกไม่สนแล้วครับแม่คุณจะสูงจะใหญ่กว่าหมดยกครับลุยกันมันมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี อู้เตะลูกนี้ก้านคอ หมัดปักเข้าไปเต็มๆครับแล้วก็ดูลูกนี้ครับฝากรอยเท้าไว้ที่คออัดเข้าไปชายโครงเตะคนละทีสวนเข้าไปหมับอีกทีหนึ่งอุ้ยลูกนี้ครับแม่วางกลับมาชมกันต่อครับเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาครับตัวใหญ่กว่าสกุลชัยเล็กครับลงไปอยู่ข้างล่างผ่านไปสามยกอ้าวโดนหมัดด้วยนะแต่หลังจากนั้นนะครับดูให้ดีนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นใครชนะเข้าชิงเสียเหลี่ยมลูกนี้อ้าวจับแล้วก็โดนแทงแม่บอกแล้วครับถ้าเล่นไหนนี่สกุลชัยเล็กแกสูงยาวเข่าดีอัดเข้าไปโน้มตี อุ้ยมาสวนจับอ้าวอ้าวมีวิ่งเตะเลยครับแม่โอ้อาจารย์ณรงค์นี่ต้องเข้าไปกันแล้วครับขวางในตีแลกกันดูว่าเหลี่ยมดูมุมอ้าวเกือบตกเชือกกรรมการข้างล่างต้องเดินเอาไว้ครับดันเอาไว้ไม่งั้นตกเวทีเอาแลกกันอีกแล้วครับเดินเข้ามาล็อกคอล็อกคอตีโอ้ยลูกนี้ หักเสียเหลี่ยมอ้าวถีบกันโอ้ยถีบหน้าบาทาลูกพักเต็มๆเลยครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับแม่แกถีบหน้าได้เยี่ยมจริงๆเอ้าเสียเหลี่ยมอีกแล้วลุกขึ้นช้าหรือเปล่าเดินเข้ามาสาวแล้วครับต้องสาวหมัดอย่างเดียวนะครับโอ้ลมหวนแม่โดนอัดโดนบี้โดนบดโดนเบียดเข้าไปนี่โอ้โห โดนเยอะจริงๆครับแม่โอ้โดนถีบหน้าอีกแล้วแม่จอมถีบหน้าจริงๆเอ้าโอ้เตะลูกนี้หูยถึงกับคลานเลยครับแม่เสียรูปถีบอีกแล้วโอ้ยังบุกได้ตลอดครับนี่แหละครับสมเป็นเต็งหนึ่งหรือเปล่าแม่โน้มตีเลยครับหมดยกครับโอ้โหสุดมันจริงๆนี่ครับรอบรองปูนเสือตัวที่สิบสี่กองเชียร์ของสกุลชัยเล็กสุดท้ายแล้วชูมือครับให้เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสวยงามจริงๆครับโอ้โหมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีกันความมันของเขาอยู่ที่ตรงนี้ครับไปจับจับแล้วก็สวนเสียบเข้าไปเต็มๆอัดเข้าไปติดเชือกถีบเต็มหน้า อู้ลูกนี้เต็มซอกคอจับแล้วก็ยังไงเสียบคืนโอ้นี่นะครับอีกทีหนึ่งโอ้ประทับเท้าไว้ที่หน้าวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ